ด้านหน้านะคะ ถ้าเราเลี้ยวรถเข้ามาค่ะ ก็จะมีป้ายร้านนะคะ PIGNIC สีส้มเห็นอย่างชัดเจน แล้วก็พอเดินเข้ามาในร้านนะคะ เราก็จะรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของร้านที่เป็นแบบสไตล์คาเฟ่ค่ะ คือ PIGNIC หมูกระทะเลย อันนี้เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมบรรยากาศข้างใน ร้านจะหยุดทุกวันพุธ ทางนู้นไปห้องน้ำ ตอนนี้อากาศภาคอีสานนะคะ ก็ค่อนข้างเย็นกำลังดีเลย เดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้ อืม แบบนี้ก็ดีนะ ซื้อเป็นชุด อุ๊อุ๊อุ๊ โอเค <laughs> กลัวหงายหลัง
ลูกค้ามากี่ที่คะ
คนเดียวค่ะ
คนเดียวสักครู่นะคะ
จ้า ตามสบายเลยพี่ไม่รีบ โอ้ย น่ารักจัง เขามีแบบเป็นเซตนะคะเพื่อนๆ โอ้ย เราคนเดียวเรากินแค่สองเก้าเก้าก็พอ อ่า ก็จะมีเป็นเซตนะคะ สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า ห้าเก้าเก้า แล้วก็มีเมนู à la carte เพิ่ม มีสตาร์ทตั้งแต่ สองเก้าเก้า ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วก็เมนูของทอด
อันนี้เป็นเมนูนะคะ ลูกค้าเขียนเสร็จแล้วกดเรียกพนักงานได้เลยนะคะ
จ้ะ หน้าตาอย่าง อย่างนี้เลยใช่ไหม แซ่บแบบนี้เลยใช่ไหม พวกยำ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่จ้ะเห็นขอบคุณค่ะ
ตามรูปเลย
อ๋อ มีน้ำจิ้มสั่งกลับบ้านด้วย แล้วก็อันนี้ของหวาน ข้าวโพดคลุกเนย พวกครัวซอง มัชเมลโล่ cup of croffle โอ้ย อันนี้น่ากิน แต่ว่าเราอิ่มอยู่อ่ะ โอเคเพื่อนๆ อ๋อ มีไอศครีมด้วย อันนี้ก็เป็นอะไร ชาเขียว เฉาก๊วย ฮอกไกโด เราตั้งใจใช่ไหม PIGNIC PIGNIC หมูกระทะ เราก็ต้องกินหมูกระทะสิ เอาอันนี้ หนึ่ง แค่นี้
ขออนุญาตวางนะคะ
จ้า ขอบคุณค่ะ พี่เอา น้ำเปล่าเล็ก ไม่เอาน้ำแข็ง <laughs> โอเค แล้วเวลาปิดอะคะ
ปิด
ก็หมุนขึ้นอ๋อ
ใช่
อ๋อ โอเค อ่ะ เอาใหม่กดลง เนาะ โอเค ขอบคุณค่ะ นี่น้องมีบริการด้วยถือน้ำใส่ น่ารักจัง ขอบคุณนะคะ ตัวเองมีพริกกระเทียมไหมอ่ะ
มีค่ะ
พี่ขอหน่อยได้ปะ
ได้ค่ะ
จ้ะ พอดีทานเผ็ด นี่นะคะเพื่อนๆมาแล้วนะคะ ชุด สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทของเรานะคะ ก็จะเป็นเซตหมูอันนี้หนึ่งถาด แล้วก็ตามด้วยซีฟู้ดนะคะ อันนี้ แล้วก็จะมีชุดผักนะคะ ชุดผักจะเป็นอันนี้นะคะ มาม่ามีมาม่าด้วย แล้วก็จะมีแครอท ข้าวโพด อ่า อันนี้เซตสำหรับหนึ่งคนของเราวันนี้นะคะ พร้อมด้วยน้ำจิ้มนะ สีสันหน้าตาสุดแซ่บ นี่นะคะ น้ำจิ้มของเขา แล้วก็กาน้ำซุปนะคะ ตัวนั้นเราขอพริกกระเทียมน้องไป อ่า เดี๋ยวมาลุยกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเอาปิ้งเลยนะคะ เอามันหมูใส่ก่อน
พริกกระเทียมมะนาว
จ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ปิ้งก่อน โอ้ยแต่นี้ลง เอาปลาหมึกลง น้ำจิ้มมาแล้วนะคะ พริกกระเทียม อันนี้คือพริกกระเทียมมะนาว เราบีบใส่เลยเพราะเราทานรสจัด แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ด ส่วนผสม สุกแล้วนะ เพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นหมูชิ้น เนื้อนุ่มมาก ผสมผสานกับซอสสุกี้ บีบมะนาวแล้วก็พริกกระเทียมเนี่ยเข้ากันมากนะคะ เส้นมาม่า ผักบุ้งเข้ากันมากเลยค่ะ อร่อย หมูสามชั้นค่ะ อืม น่าจะเป็นปลาหมึกกล้วยเอามาหั่น นี่นะคะเพื่อนๆ อร่อยมาก นี่ค่ะ